ท่านที่สนใจ อยากชมและเลือกซื้อสินค้าได้ที่เคาน์เตอร์แลนด์สตอร์พนันเชิญแบงก์กาลายภายในชั้น 9 ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ในเดอะมอลล์ท่าพระเขามีงานจัดอาหารโซนขายอาหารนะคะ
ชวนแบงก์กาลายไม่กับแลนด์สตอร์ได้จัดรายการโปรโมชั่นพิเศษ
มีวันที่น่าจะมีวันที่ 13 ถึง 19 นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมดูว่ามีอะไรขายบ้างนะ มีแต่ของกินน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ เพื่อนๆตามเราไปชมกันเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่ไปแจกใครเลยเหรอ
ฮะ
ไม่ไปฝากใครเลยเหรอ
ไม่รู้จะไปฝากเขาตายหาหมดแล้วอายุมากเหลือแต่คน
อันนี้ขายยังไงจ๊ะ
10 บาท
จ้า เอานี่กล่องหนึ่งแล้วก็ค่ะ
ปกติจะซื้อทีละ 10 อัน
อันนี้ จ้ะ
ให้ใครกิน
2 อันใช่ไหม
2 อันนะ20
จ้ะ
โอ้โหหายไปที8 อันเลย
เอาสองของค่ะ 20 บาท
ขาประจำ50 ปี
ครับจำ50 ปี แสดงว่าขายเกิน 50 ปีแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ <laughs> น่ากินมากเลยค่ะ
40 ค่ะ
นี่เจ้าเก่าเลยค่ะค่ะขอบคุณนะคะ เดินไปตามไปชมกันนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้างของกินมีแต่น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยขายไม่แพง10 บาท ถุงละกล่องละ10 บาทค่ะ อันนี้เค้กชีสเค้กค่ะอันนี้ชิ้นเท่าไหร่จ๊ะ เอาอันนี้ให้ชิ้นหนึ่งสิเขาเรียกว่าชีสเค้กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จ้าน่ากินมากเลยค่ะ มีขายถึงวันไหนเนาะจัดงาน 13 ถึง 19 เนาะจ้าค่ะ
สั่งได้นะคะ
ค่ะ
เป็นชีสเค้กหมดเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ
ชีสเค้ก ดูสิน่ากินมากเลยอะค่ะ
โรมอน
จ้ะขอบคุณนะคะ อันนี้มีอะไรน่ามั่งเนาะแกง ต่อนะคะ อันนี้ก็ ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณ20 บาท
เออ เฮ็ดเรียบร้อย
เอามีให้กล่องหนึ่ง
จ้า
20ใช่ไหมคะ
กล่อง40ค่ะ
จ้าจ้าได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
นี่กล่องหนึ่ง
จ้า มีจัดงานถึงวันที่19เนาะจ้า40 บาทเนาะจ้า จ้ะขอบคุณค่ะ นี่อะไรเนาะ แกงคั่วปู
จอปูก้อนไหมคะ4 ลูก 100ค่ะกรอบนอกนุ่มในจอไม่ใส่แป้งนะคะ
จ้ะ
จอปูก้อนทอดใหม่ๆร้อนๆจากที่89ทุกเมนูค่ะข้าวไข่ข้นปูถ้าพี่ทานเลยเดี๋ยวน้องเวฟร้อนๆให้ใหม่ขึ้นมาใหม่ๆ
นี่อะไรเนาะอันนี้ มีแต่ของกินน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ จ้า ดูก่อนนะ อ๋อ อันนี้เกี๊ยวหมูเด้ง หมูเต๊ะก็มีค่ะ <laughs> ของขายเยอะมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะลองชิมก่อนได้นะคะห่อหมกทะเลจ้า ส่วนนะ
โอ้โหบกทะเลน่ากินมากเลยอะค่ะ
ก่อนได้นะคะ ห่อหมกทะเลนะคะ
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนค่ะคุณลูกค้าซึ่งกันใหม่ๆเลยนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้าขอดูก่อนนะ
ส่วนเนื้อปูก็มีนะคะปูไข่ลูกขิงค่ะ
จ้า อันนี้ก็แกงเขียวหวานไก่ ค่ะ ของกินขายเยอะมากเลยอะค่ะ เขาจัดงานโซนอาหารให้13 ถึง 19ค่ะ
เช่นเคยค่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นค่ะจากทางด้านหน้าก่อนเลย วันนี้นะคะเรามีเรื่องของพลังงาน UOB ประเทศไทยนะคะมาขอบคุณแล้วก็ให้คำแนะนำในเรื่องของการทำบัตรเครดิตด้วย ใครอยากมีบัตรเครดิตไว้ช็อปนะคะที่เดอะมอลล์ท่าพ นี้ก็สามารถดื่มด่ำได้กับทางเลือกของเรานั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะครั้งนี้เนี่ยทางเดอะมอลล์ไลฟ์สไตล์นะคะยังร่วมกับธนาคารไทยยูเนียนประเทศไทยแบงคอกแบงก์เอ็มและบริษัทพ่อค้าสินทรัพย์ และแบรนด์แฟชั่นไลฟ์สไตล์นะคะจากศูนย์การค้ามากกว่า 120 แบรนด์ด้วยจัดแคมเปญใหญ่สร้างสีสันความสนุกต้อนรับซัมเมอร์ค่ะกับเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ EP Summer Session มาต้อนรับพร้อมกับปีนั่นเองค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษเยอะมากๆเลย นอกจากที่จะมาให้ทำกิจกรรมกันแล้ว นอกจากมีโชว์สุดพิเศษค่ะ เรายังมีนะคะในโซนที่เป็น DIY เดี๋ยวเราพาไปดูในโซนของ DIY กันก่อนเลยดีกว่า อยู่ทางด้านหน้านั่นเองค่ะ วันนี้นะคะลูกค้าที่มาใช้บัตรค่ะภายในศูนย์การค้าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ท่าพระแห่งนี้ แล้วก็มีสมาชิกนะคะของ M Card 245 และศูนย์การค้าค่ะครบ 800 บาทขึ้นไปต่อใบเสร็จ รับสิทธิ์กับการทำกิจกรรมเวิร์กช็อป DIY กับ Rainbow Paper นะคะทางด้านนี้นั่นเองสำหรับลูกค้าที่ใช้บัตรค่ะบัตรเครดิต UOB Bangkok Bank M ค่ะรวมถึง AEON ใช้บัตรในศูนย์การค้านะคะครบ 700 บาทขึ้นไปต่อใบเสร็จค่ะ ก็สามารถนะคะนำใบเสร็จเนี่ยมาทำกิจกรรม DIY กันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นที่ในกิจกรรมทำกระดาษนี้หรือว่า
เอาเกี๊ยวให้หน่อยค่ะ จ้ะ เดี๋ยวนะกลับบ้านจ้าเดี๋ยวนะ มี เอาให้อย่างละชิ้นอะค่ะ เพื่อนเรา เอาให้50 บาทแล้วกัน จ้ะ โอเคค่ะ ไม่เอาไม่ต้องล่าอะไรเลยค่ะน้ำจิ้มแยกค่ะจ้า จ้าจ้า โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้นะคะที่เดอะมอลล์ท่าพระค่ะ เขามีงานจัดโซนอาหารนะคะ มีแต่ของกินเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าเราวันนี้ก็แค่นี้นะพอแค่นี้ก่อนนะคะมีตังมา200หมดแล้ว โอเคค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้นะคะเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ใกล้เดอะมอลล์ท่าพระก็มาเดินเล่นได้นะคะ ของกินเยอะมากเลยค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ